random นะคะ เขาคลั่งรักคุณเบอร์ไหน เขาอาจจะเป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยพูดค่อยจา เขาขี้เก๊ก แล้วเขาก็หน้าหมั่นไส้ แล้วบางครั้งเขาก็จะทำตัวเหมือนกับแบบไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรนะ แต่เขาอะ คลั่งรักคุณ เบอร์เยอะเลยอะเหมือนกับแบบพอเวลาเห็นคุณเป็นแบบนี้แหละ The Star เขามีความรู้สึกว่า โอ๊ยเขาทนไม่ไหว เขาจะเป็นจะตาย เขามีความรู้สึกว่า ใครนะ ใครอย่าได้มาเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ หรือเข้ามาส่องคุณ หรืออะไร เข้ามาเม้นคุณอย่างเงี้ย เขาจะมีความรู้สึก เขาหึงหวงมาก แล้วเขาก็มีความรู้สึกว่า อย่านะ นี่คนของฉันนะ อะไรประมาณเนี้ย แต่เขาไม่ได้ทำให้คุณได้รับรู้หรอก แต่เขาอารมณ์ภายในเขาเป็นแบบนั้น แล้วเขาก็มีความรู้สึกว่า ไม่มีวันซะหรอก เพราะเขาดูดีขนาดนี้นะ อย่างน้อยๆอ่ะ คุณก็ต้อง เสร็จเขา หมายถึงว่าคุณก็ต้องชอบเขาในแบบที่เขาชอบคุณนะคะ แล้วก็ คุณอ่ะก็จะต้องตั้งกำแพงกับทุกๆคนยกเว้นเขา เพราะเขาอ่ะเป็นคนที่ น่าจะมีภาษีมากกว่าคนอื่น หรือเป็นคนที่คุณคิดที่อยากจะสร้างครอบครัวเหมือนกับที่เขาคิดกับคุณแบบนั้นนะคะ เขาคิดแบบนั้น แต่เขาจะทำยังไงอ่ะ เขาก็จะบอกว่า แต่อย่าฝันเลยนะ ว่าฉันน่ะจะได้แสดงออกอะไรให้เธอได้เห็นชัดเจน ไม่มีวันสหรอก จนกว่าฉันจะมีความรู้สึกว่าฉันมั่นใจตัวเธอมากกว่านี้ และอีกกรณีหนึ่ง ฉันจะไม่ยอมที่จะหน้าแหก เพื่อจะไปบอกความสัมพันธ์ว่าฉันชอบเธอนะ ถึงแม้ว่าฉันจะอยากที่จะเข้าหาเธอขนาดไหน ฉันก็จะต้องซ่อนความรู้สึกนี้ เท่าที่ฉันจะทำได้ เพราะฉันจะเป็นคนที่ control เธอเอง ฉันอยากเป็นคนที่ control ความสัมพันธ์ เข้าใจไหม เพราะเขารู้ว่าเขาอะแพ้เสน่ห์คุณมากๆ เขาจะทำอย่างนั้นไม่ได้ เดี๋ยวคุณจะได้ใจ และบางครั้งอะการที่เขาเข้าเข้าออกออกในความสัมพันธ์อะ เพราะเขารู้สึกกับคุณเยอะไง แล้วเขากลัวว่าเดี๋ยวเขาจะปากลั่นหรือมือลั่นไปแชทคุณไปเม้มคุณอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาก็เลยต้องถอยออกไปก่อน ถอยออกไปแล้วเขาก็ไปบิ้วอารมณ์ว่า คุณกับเขาเป็นคู่รักกัน หรือเขาก็ไปคิด 18 บวกไปขั้นไหนตอนไหนกับคุณเรียบร้อยแล้ว เพราะจริงๆอ่ะเขาก็อยากที่จะพูด ว่าเขารักคุณ เขาชอบคุณ แต่เขาไม่พูดไง เพราะอีโก้เขามันเยอะนะ แล้วจะเป็นยังไง ยังไงซะ คุณไม่ต้องกลัวหรอก คุณไปอยู่ในหัวเขา คุณ control เขาได้อย่างแน่นอน เพราะยังไงอ่ะ เดี๋ยวเขาก็ต้องมามอบถ้วยให้คุณนะ เขาอยากจะได้คุณมาก เป็น10ถ้วยอ่ะ มากมาก